มีเด็กหลายคนที่ยังเดินไม่ได้ในช่วงขวบปีแรก พวกเขารู้ว่าต้องสู้ อดทน
ในการดูแลเด็กที่มีความพิการตั้งแต่แรกเกิด เราก็จะดูแลเขาในช่วงศูนย์ถึงห้าปีแรกเนี่ยเป็นช่วงสำคัญที่เราจะช่วยดูแลให้การทำงานของสมองของเขาเนี่ยค่ะหรือว่าระบบประสาทเนี่ยฟื้นคืนขึ้นมาได้มากที่สุดนะคะ ขณะเดียวกันเราก็ดูแลเรื่องกระดูกแล้วก็กล้ามเนื้อและข้อเนี่ยให้เจริญเติบโตไปได้โดยไม่ผิดรูป
แม้ต้องใช้ระยะเวลาหลายปี กว่าที่พวกเขาจะมี ก้าวแรก ร่วมบริจาคเพื่อจัดซื้ออุปกรณ์รักษาเด็กป่วยพิการทางการเคลื่อนไหวและสมองกับโครงการอยู่เพื่อยิ้ม